ไม่ผ่าตัดนะครับ แต่ค่าผ่าตัดนะครับแพงมากเลยครับตั้งห้าแสนนะครับเฉพาะค่าผ่าตัดอย่างเดียวนะ ยังค่าอยู่ค่ายาค่าพยาบาลค่าอาหารค่าอย่างอื่นไม่ได้คิดเลยโอ้มันคิดหนักครับผมก็ไม่ใช่รวยที แล้วรู้หายไม่หายด้วยครับแล้วมันเสี่ยงด้วยเขาบอกมันเสี่ยงด้วยปรึกษาคนนั้นคนนี้ก็มันเสี่ยงด้วยนะบางคนก็พิการก็มี ก็เลยก็ ยังเฉยๆอยู่ แต่พอมาต้นปีเนี่ยครับ ที่มาปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่าปวดทั้งสองข้างเลยครับทั้งข้างซ้ายทั้งข้างขวา มันตั้งกบแกบกบแกบแล้วก็มัน ตึงๆที่น่องแล้วก็มัน มันก็มันเหมือนกันมันกระดูกมันกระทบกันอย่างนั้นแหละครับ ก็ รู้สึกทรมานมากเลยและเครียดด้วย ก็ไปหาหมอ ทั่วไปนะครับกินโยกกินยาไป ก็มันก็ หายไปชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวก็เป็นอีกกินยาก็ชั่วคราวฮะกินยาแผนปัจจุบันกินปุ๊บหายปั๊บไม่กินปั๊บมันก็หายเป็นอีกต่อ แล้วก็ ไม่ จะหาอาหารเสริม ก็สมเหมาะพอดี มีเพื่อนที่นครสวรรค์ชื่ออีท เขาบอกว่าเราดูบิมไหมล่ะ เขากินบิมนะแล้วน้องชายของเขาก็กินแล้วเพื่อนเขาอีกสองคนก็กินด้วย หายลองดูไหมแล้วก็ส่งชีทมาเป็นเล่มหนาๆเลยครับ ส่งมาให้ แบบพวกที่เคยกินแล้วหายกินหายแล้วผมถามอยู่คำนึงว่าคุณขายไหมคือผมไม่มั่นใจอ่ะถ้าเขาขายผมจะไม่ซื้อ เพราะว่าผมก็หลอกอะครับแต่พอดีเขาบอกเขาไม่ได้ขายเออน่าเชื่อถือนะ ถ้าเขาไม่ขายผมน่าเชื่อถือพอเขาบอกเขาไม่ขายผมน่าเชื่อถือผมก็เลยมา อ่านของเขานั้นเป็นชีทเล่มหนาๆตึ้งๆเลยคนโน้นหายคนนี้หายเขาก็คงหายจริงๆอะนะคงไม่โดนหลอกมามั้งเขาก็ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้มาจากไอ้เล่มนี้ใหม่มั่งแล้วก็มาดู YouTube มั่งดูใน ในพวก ไลน์ มั่งในพวก Facebook มั่งดูไปทั่วที่อาจารย์ พิเชษฐ์บรรยายแล้วก็ดู หลายๆคนนะนะ ดูศึกษามาจนหลายอย่างก็เรียนรู้มาเรื่อยๆว่าเป็นยังไงจะไม่หายสักทีอย่างนี้ครับ แล้วก็ติดต่อหลายคนนะครับติดต่อหลายคน ติดต่อราคามั่งแล้วก็เป็นยังอาการเป็นยังไงมั่งกินยังไงมั่งศึกษาเรียนรู้ไป จนมาเจอ ติดต่อไปแล้วก็ถูกใจคุณ ธีระ ส่วนน้อยนะครับส่วนส่วนน้อยอะไรเรียกส่วนน้อยส่วนน้อย คุณเอิร์ธสวนน้อยเนี่ยคนนี้ครับท่านก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่าคิดว่าเออมันน่าจะดีเนาะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆกันเวลาปรึกษาหารืออะไรกันก็ได้คุยกันก็ได้ปรึกษากันหรือว่าเวลาส่งของอะไรก็จะส่งง่ายๆขึ้นนะเนาะ แล้วก็ต่อคุยรักจนถึงเดี๋ยวนี้ครับ ก็กินมาอยู่ก็ สั่งมาได้ก็ชุดหนึ่ง บีมน้ำเนี่ยหนึ่งลัง แล้วก็บีมเม็ดเนี่ย ซื้อสามแสนหนึ่ง ซื้อสามแถมหนึ่งใช่ไหมอ่าใช่ซื้อสามแถมหนึ่ง ชุดหนึ่งซื้อสามแถมหนึ่ง
นึกว่าซื้อสักสามแสนนะ
ซื้อสามแถมหนึ่งรู้สึกอย่างนั้นนะครับสามแถมหนึ่ง ซื้อสามแถมหนึ่งซื้อสามขวดแถมหนึ่งขวดรู้สึกอย่างนั้นไหมอ่าอย่างนั้นแหละผมจำได้ แต่ชุดหนึ่งก็ ก็กินเดือนที่หนึ่ง มันเฉยๆอะเดือนที่หนึ่งนะ พอเดือนที่สองรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นเลยเดือนสองเดินอะไรก็ไม่ปวดขึ้นบันไดอะไรก็ไม่ปวดปกติโอ้มันแย่มากเลยครับจะเดินจะเหินขึ้นยิ่งขึ้นบันไดนี่ต้องสาวอีกเนี่ยต้องสาวบันไดครับต้องสาวบันไดตลอดเลยว่าจะขึ้นได้ครับ หรือว่าจะเดินที่ขรุขระขรุขระนะจะปวดมากถ้าเดินที่เสมอก็ไม่เป็นไรขึ้นเนินนี่ก็ปวด เนี่ยครับ ก็กินอยู่ประมาณ เดือนนึงครับเดือนนึง เดือนนึงรู้สึกว่าเออดีขึ้นแล้วดีขึ้นมากเลยเดินขึ้นอะไรก็ไม่ปวด ขึ้นบันไดก็ก็ไม่ไม่ไม่ต้องสาวแล้วไม่ต้องสาวแล้ว ไม่ต้องสาวแล้วเดินเดินขึ้นได้ลงลงขึ้นได้ลงลงสบาย ก็กินมาได้เดือนนึงเห็นจะได้ ก็ก็ ดีใจมากเลยดีใจมากเลยแล้วเดี๋ยวนี้ก็ วิ่งได้แต่ว่ารู้นะว่าเราเพิ่งหายมาใหม่ๆจะวิ่งเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนวิ่งประจำแล้ววิ่งประมาณสองหรือสามกิโลวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งแบบจ็อกกิ้งนะครับวิ่งแบบจ็อกกิ้งวิ่งตามชายทะเล วิ่งวิ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หยุดไปหนึ่งเดือนที่ไม่ได้ไม่ได้วิ่งเลยก็รู้สึกว่าตกใจเลยเพราะว่าเราเป็นคนออกกำลังกายและอีกอย่างนึงที่ว่าการออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะ คนเราถ้าไม่ออกกำลังกายก็มันแย่นะครับออกกำลังกายบ่อยๆ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งมั่งหยุดมั่งวิ่งมั่งหยุดมั่งวิ่งเนี่ยวิ่งที่ไปวิ่งที่บ้านใกล้ๆคุณ คุณวีระสวนน้อยเนี่ยอยู่ที่เขาเรียกโรงเรียนบดินทร์เดชามีสนามฟุตบอล มีสนามฟุตบอลแล้ววิ่งวันสามรอบวิ่งมั่งเดินมั่งสามรอบ ก็ไม่ปวดนะครับไม่ปวดเดี๋ยวนี้ไม่ปวดดีมากเลยผมกราบขอคุณอาจารย์พิเชษฐ์และว่าคณะวิจัยด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ ถ้าไม่มีท่านวันนี้ผมก็คงจะ เดินไม่ได้แล้ววิ่งไม่ได้แล้วแหละ นะดีใจ วิธีรับประทานนะ วิธีรับประทานก็ บีมสีชมพูอะอาซีดอกอาซีดอกเขาเรียกอาซีดอกไม่รู้จักเรียกไม่ค่อยเป็นอาซีดอกเนี่ย
อาชิดอกค่ะ
เช้าเช้าเช้าสองเย็นสองก่อนอาหาร แล้วก็น้ำมังคุด หนึ่งซองน้ำมังคุดสามร้อยมลหนึ่งซอง สามร้อยมลหนึ่งซอง หนึ่งซองทุกวันนะครับไม่ได้หยุดเลยประมาณสองเดือนกว่าแล้ว ไม่ได้หยุดเลยสองเดือนกว่าตอนนี้ก็ยังทานอยู่ทุกวันทุกวัน ก็อาการดีขึ้น แต่ไอ้หมอนรองกระดูกเสื่อมยอมรับนะครับ ว่ามันยังดีไม่มากเลยแต่ไอ้หมอนรองกระดูกไอ้หัวเข่าเนี่ย ดีขึ้นให้สักแปดสิบเก้าสิบนะ เก้าสิบแปดเก้าสิบแล้ว แต่แต่หมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยครับ มันมันมันยังไม่ดีแต่คิดว่ามันน่าจะดีแน่ผมผมมีความมั่นใจนะเพราะว่าลักษณะไอ้โรคมันเหมือนกันคือว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมไอ้กระดูกอ่อนเนี่ยนะ มันสึกไปหมดแล้วมันสึกไปหมดแล้ว มันหายไปหมดแล้วอายุมันมากแล้วแก่แล้วเนี้ยครับมันหายไปหมดแล้ว แล้วไอ้หมอนรองกระดูกเสื่อมที่เอวกับที่หัวเข่านี่ผมว่ามันลักษณะคล้ายกันที่หัวเข่าหายเอวก็คงจะน่าจะหายเพราะว่ามันเป็นโรคเหมือนเหมือนกันหมอนรองกระดูกเสื่อมเหมือนกันไม่ทราบอาจารย์ว่า เป็นอย่างนั้นไหมครับ คิดเอาเองเหรอครับอาจารย์ผมก็ไม่รู้ผิดหรือถูกเนาะคิดเอาเอง แต่คิดว่ามันเป็นมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วครับ แต่ก็ก็คงจะใช้เวลานิดนึงก็นี้ ทีนี้ก็อะไรครับจะพูด ก็มาถึงก็
ภูมิแพ้ด้วยไหมคะ
ภูมิแพ้เออ ไอ้ที่ภูมิแพ้นึกไม่ถึงเลยครับ ปกติเป็นโรคภูมิแพ้ แพ้อะไรไปหมดเลยครับแพ้อากาศแพ้ความเย็นแพ้แอลกอฮอล์แพ้ฝุ่นละออง แพ้จริงๆนะแพ้หนุ่มแพ้ฝุ่นละอองแพ้ท่อไอเสีย แพ้ยาฉีดยุง แพ้หมดเลยไม่ตั้งแต่หนุ่มจนแก่แล้ว แต่พอมาช่วงนี้เออมันหายไปหมดเลยฮะ มันรู้สึกมันหายไปโดยไม่รู้ตัวครับ มันหายไปเป็นอัศจรรย์เลย นึกไม่ถึงผมไม่ได้หวังของไอ้ตรงนี้เลยแต่มันหายขึ้นมาเอง ไอ้โรคภูมิแพ้นี่มันหายขึ้นมาเองเลยฮะหายจนจนจนงงเลยฮะหายจนงงเลยนี่ก็ แต่ก่อนนั้นลูกชวนไปเที่ยวต่างประเทศนะ ผมไม่ไปหรอกโดนอากาศเย็นโอ้ยเจ็บคอมั่งไอมั่งน้ำมูกไหลมั่งจามมั่ง จนจน ไม่กล้าไปเลยฮะไม่กล้าไปโดนความเย็นแล้วเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยแต่นี่ลูกบอกเดี๋ยวลูกชวนไปไปซื้อสแลนวันที่หนึ่งมิถุนายนนะไปไหมไปบอกไปลูกก็ไปซื้อตั๋วให้เลยนี่ตอนนี้ พรุ่งนี้ลูกผมขอวีซ่าให้แล้วลูกจะพาไปคิดว่าไม่มีปัญหาแน่เลยเพราะบีมเนี่ยช่วยได้ไปเที่ยวแค่แน่นอนเลยเที่ยวนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วอะไรครับ ก่อนนึกไม่ออกผมจะพูดอะไรให้ให้ท่าน ก็ คนมาจากบ้านนอกอะเนาะอยู่ในเกาะว่านพูดอะไรก็ไม่ค่อยเก่งอะเซ่อๆซ่าๆเลย ก็มีโอกาสเชิญนะครับ ไทยดีการเล่นรีสอร์ทครับ ไทยดีการเล่นรีสอร์ทจดเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับผมไปเที่ยว เบอร์เชิญนะครับเชิญเชิญ ก็มีมีมีรถอยู่แล้วมันนำเที่ยวด้วยครับถ้ามีโอกาส มีครับมี มีนะ ได้ได้ครับติดต่อได้ครับจำจำชื่อไว้ก่อนไทยดีการเล่นรีสอร์ทจำไว้ก่อน
หลังไมค์แล้วกันเนาะ
ชื่อชลอฤทธิโกศรี ชลอฤทธิโกศรีแต่วันนี้นะครับ ผมว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะคนเราเนาะ รักษาโรคทางกายนะครับ แล้วก็ควรจะไปรักษาโรคทางใจด้วยใจกับกายนี่มันของคู่กันเนาะ กายดีใจก็ดีใจดีก็กายก็ดีอ่ะเนาะควรจะมีคู่กันผมก็มีหนังสือมาธรรมะมาแจกแจกโดยไม่มีบุญไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีฟรีหมดนะครับไม่ไม่ไม่ได้เอาอะไรทั้งหมดไม่ให้ตังค์ก็ไม่เอานะไม่เอาเด็ดขาดถือถือแต่ว่าให้ให้ให้อย่างเดียว เพราะว่าผมก็ก็เคยใช้หนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีนะใจก็ดีความทุกข์ก็น้อยลงก็อยากให้ท่านทุกคนนะทุกข์น้อยๆนะครับทำอะไรก็ได้ที่ให้ทุกข์มันน้อยๆอะครับ และจิตก็ง่ายนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยอมครับผมก็ตอนนี้ก็ผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมก็ปฏิบัติตามผมก็รู้สึกทุกข์มันน้อยลงนะครับทุกข์มันน้อยลงอาจจะไม่หมดนะครับทุกข์มันทุกข์มันมีมั่งอะนะทุกคนต้องมีแต่อยากให้ทุกข์มันน้อยๆน้อยๆทำอะไรก็ได้นะขอให้มันทุกข์น้อยๆแล้วก็มีหนังสือมาแจกทุกท่านนะครับถ้าท่านมีความสุขผมก็มีความสุขด้วยนะครับมีความสุขก็ท่านก็ผมก็มีความสุขด้วยขอให้ท่านทุกคนทุกท่านนะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่สากลโลกนี้ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หายให้คลายไปจากตัวตนทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณชะลอฤทธิ์โกศรีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ